สวัสดีวัยรุ่นฟันน้ำนม หยุดดูคลิปนี้สักแป๊บ พี่มีเพจขาย ID เกม ROV มาแนะนำ ID skin rare rank สูง rune ครบ ราคาเริ่มต้นเพียง 30 บาทเท่านั้น มี ID ให้เลือกชมมากกว่า 200 ID หน้าเพจนี้เลย TP7 รับซื้อขายเกมออนไลน์ เครดิตดี รีวิวเยอะ ทุก ID มีประกันหลังการขาย และเพจรับซื้อ ID RoV ราคาร้อน ย้ำว่าราคาร้อนนะครับ ได้เงินทันทีหลังการขาย มีแบบไหนมาเสนอที่เพจนี้เลย TP7 รับซื้อขายเกมออนไลน์ จะทิ้งลิงก์เพจไว้ใต้คลิปนะครับ ไปชมคลิปกัน แล้วถ้าใครนะครับกำลังมองหาร้านเติมคูปอง RoV ถูกๆ แนะนำร้านนี้เลยครับ Elastic Shop บริการดีเติมไว ราคาถูกกว่าเติมในเกมแน่นอน ใครสนใจเนี่ยเดี๋ยวผมแปะลิงก์เพจไว้ใต้คลิปนะครับ ฝากเพจนี้ไว้ด้วยนะครับ เอาเลยครับ สวัสดียามดึกทุกคนนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวกิจกรรมร้านค้าพเนจรซัมเมอร์กันนะครับรู้สึกว่ากิจกรรมนี้นะครับเหมาตู้ใช้ทั้งหมดกี่คูปองกันบ้าง วันนี้ TMC มีคำตอบนะครับระยะเวลาของกิจกรรมจะเริ่มตั้งแต่วันนี้วันที่2นะครับถึงวันที่ 6 กันยายนนะครับก็ราวๆ 4 วันนะครับสำหรับร้านค้าพเนจรนี้นะครับเรากดเข้าไปได้เลยนะครับสำหรับการสุ่มแต่ละครั้งนะครับก็จะมีบอกนะครับว่าสุ่มแต่ละครั้งใช้ทั้งหมดกี่คูปองกันบ้างนะครับประมาณนี้เลยนะครับโอเคครับเรามาสรุปกันเลยนะสมมติคุณต้องการ1 skin จากในกิจกรรมนี้นะครับต้องใช้ทั้งหมด 100 คูปองนะครับต้องการที่จะเหมาตู้นะครับต้องใช้ทั้งหมด 400 คูปองนี่นะครับไม่ต้องขอบอกไว้ก่อนนะครับว่ารางวัลเนี่ยมันไม่ได้ fix กำหนดนะครับว่าต้องออกภายในเท่านี้เท่านี้นี้นะครับบางทีคุณสุ่มแค่เพียง 100 คูปองหรือว่า 50 คูปองนะครับ skin ของ Violet อาจจะออกก็ได้นะครับแล้วแต่ดวงคุณด้วยนะเพราะว่าปกติเนี่ยสุ่มไป 100 คูปองอ่ะโอกาสที่คุณจะได้ไอเนี้ยกับไอเนี้ยอยู่ที่ 50% เลยนะครับฉะนั้นมันก็น่าที่จะสุ่มนะมันน่าที่จะลองว่า เพราะว่าราคามันค่อนข้างที่จะถูกมากกัน100 คูปองอ่ะนะ มันก็ถูกอยู่ <laughs> คือผมจะรอวันไอ้นี่ก็ไม่ได้ทุกคนคูปองผมมาวันที่ คูปอง RV Creator ผับผมมาวันที่ได้แค่อันเดียวเอง มาวันไหนวะ มาวัน ถ้าจะไม่ผิดน่าจะวันจันทร์ไหมเฮ้ยไม่ใช่วันจันทร์มัน วันที่10นะครับสำหรับคูปองผมนะ มาทุกคนตาแรกผมแพ้แวนที่ตา2ผมแพ้แวนตา3ผมทนไม่ไหวผมก็เลยหยิบแวนมา มาดูซิว่าเราจะชนะหรือเปล่านะครับแหมสภาพ จริงๆต้องออกเป็นของป้องกันก่อนนะผมไม่น่าออกของตีไวก่อนเลยผม จั่วผิดละ เล่นเลยครับผมเล่นเลยผมเล่นเลยผมไม่รอ ผมเล่นเลย ไม่ตายด้วยนะ flicker ไปแล้ว อย่าให้ผมหยองแค่นั้นแหละอย่าให้ผมของขึ้น <laughs> ผมไม่ไหวกับมันละผมแพ้จนแบบต้องเล่นน่ะตัวเนี้ยมันต้องเล่นแล้วอ่ะ เชียไม่เล่นไม่ได้ละ มันต้องเล่นของมันต้องเล่นครับผม เอาดีเอาดีจะตีป้อมจะตีคนอะไรดี กลับมาครับโดนป้อมไป2ทีเจ็บนะ ต้องออกของตามเรานะตอนนี้เขาต้องออกของตามเราแล้ว นะครับเลเวล4เลเวลนำแล้วแหละ ออกของแท้งไปเลยครับไม่ต้องกลัว ผมออกไปของป้องกันด้วยนะรองเท้าโซนิกบูทนะครับ กันแบบตาเหลือกตาปื้นอ่ะ โอเค ดูจากพวกข้อมูลฮีโร่ได้นะเลือดเราเท่ากันเกาะเท่ากันนะครับแต่เราเกาะเยอะกว่า แต่ว่ามันมีเลือดนะ ก็ให้เขาไปหยิบเลือดนะครับ จะถึงเลือดหรือเปล่านะฮะมันจะถึงเลือดหรือเปล่ามันจะถึงเลือดหรือเปล่ามันจะถึงเลือดหรือเปล่า เฮ้ยทุกคนแม่งเงินมันนำว่ะ แต่เรารวยกว่าเขานะ มันมีเลือด2อันนะมันคุมเลือดได้มันก็เลยได้นะ ต่อไปออกเมลเพจเลยครับ ใหญ่ขึ้น เฮ้ยโมโหแล้วแพ้หลายเกมทนไม่ไหว มาดูซิว่าเนี่ยมันออกของ damage ออกของตีเร็วมานะแต่ว่าเราออก tank full tank เลย มาดูซิว่าเราจะสู้มันได้เปล่า มาไม่อยากจะแพ้แล้วให้ตายเถอะแพ้จนเบื่อ คนก่อนนะ คนก่อนครับคนก่อนคนก่อนคนก่อน ตีป้อมตีคนตีป้อมตีคน ตีคนตีป้อม <laughs> สลับแบบสลับฟันปลาตีคนตีป้อมตีป้อมตีคน เอาวะเงินนำครับผมตอนนี้ มาดูซิว่าเราจะไหวหรือเปล่านะครับ แต่เราออกของกันมาเลยนะ กลับไปก่อน ไม่ไหวกับมันวะ ไม่ไหวได้ไงตีสดหรือเปล่าตีสดมาดิ ต้องดูก่อนพวกเกาะอะไรเงี้ย โจมตีพลังโจมตีเขาเยอะกว่านะ ถึงกับต้อง flicker ออกนะ ถึงกับต้อง flick ออกเลยนะบอกเลยว่า โชตาของแกนะจบแล้ว บอกอันนี้เลยเดี๋ยวเอจิไปเลยครับ บอกเลยว่าโดนแน่ๆนะสาย damage กับสาย แท้งอย่างฉันเนี่ยได้วัดแน่นอน มา มาดิ มาดิมาดิมาดิ เอาแล้วงงดิกลับตัวไม่ทันแล้วเล่นสายนั้นน่ะ <laughs> มาดูซิใครจะ work ครับระหว่างสายแท้งกับสาย damage นะครับ ว่า ค่อยๆตอดไปเรื่อยๆ มันไล่ผมมาละไม่เป็นไรเรารีเลือดได้นะ ถึงเขาฟรีป้อมเราก็ เยอะอยู่เหลือเยอะอยู่เราก็แลกเข้ามาหน้าป้อมเราแลกนะ เอาดิเอาดิ ต้องแลกว่ะต้องแลกว่ะ กลับไม่ได้นะเขากลับไม่ได้นะกลับป้อมแตกนะ กลับป้อมแตกนะเรียบร้อยแม่งต้องให้เลือกบอลไฮ แล้วเวลาผมจะแก้ผมก็แก้ได้แต่แม่ง ผมไม่อยากเอาบอลไฮไปสู้ไง ผมก็ต้องเลือกตัวนี้แหละไปสู้กับมัน นะครับประมาณนี้เลยสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับถ้าใครอยากชนะผมแนะนำวอลไฮเลยเล่นๆไปเหอะเอาจริงวอลไฮอ่ะตัวมันถ้าเราเล่นแบบแก้เป็นอ่ะเราก็จะชนะเขาแต่ถ้าเจอคนที่แบบว่าเชิงหนาเหมือนกันเราก็จะแพ้นะครับ ที่ผมจำสูตรเนี่ยพวก item พวกอะไรเงี้ยผมก็เอามาจากคนที่ผมเพิ่งแพ้มานั่นแหละ <laughs> มันก็ออกของอย่างนี้แหละไอ้เกาะสะท้อนพวก Aegis อะไรพวกเนี้ยผมก็ออกของตามมันนะครับเป็นประสบการณ์นะประมาณนี้เลยสำหรับวันนี้ใครดูจบพิมพ์มาหน่อยว่า13นะครับ แล้วก็คิดเห็นยังไงกับร้านค้าพเนจรนี้ก็สามารถมาพูดคุยกันได้นะโอเควันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนจริงแล้วเจอกันนะผมบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้านะเจอกันนะผม